เห็นไหมครับทุกคนต้องมาตักน้ำก่อนนะครับ หลักการตักน้ำครับถ้าใครตักน้ำเยอะแสดงว่าถ่ายหนักครับแต่ถ้าใครตักน้ำแค่นิดเดียวแสดงว่าถ่ายเบาครับ
เสร็จแล้วค่ะพี่มาตักให้เขา
ใช่อันนี้คือเขาเรียกว่าจิตอาสาที่ดีครับ
นักท่องเที่ยว รีวิว ห้องน้ำม่อนจอง จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับวันนี้พบกับยิ้มเกรียนแบกเป้เที่ยวเราจะมารีวิวห้องน้ำที่ม่อนจองนะครับไปไปไป ไอห้องน้ำที่นี่มันมีกี่ห้องแล้วก็มีกี่ที่ครับ
มีสองที่ครับ
อันนี้คือห้องน้ำชั้นแรกชั้นบนครับ
ครับชั้นบนครับ
อ๋อนี่
มีห้องน้ำชั้นล่าง
ชั้นล่างอยู่ไหนครับชั้นล่าง
ชั้นล่างอยู่ทางนู้นฮะ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอครับ
ครับเราก็สร้างแบบถาวรไม่ได้ครับมันเป็นเขตปราสาทสปา พอหลังจากหมดเทศกาลท่องเที่ยวเราก็ต้องรื้อ
ต้องรื้อหมดเลยนะครับ
ครับเพราะไม่นั้นก็ช้างป่าก็มาทำลายหมดเหมือนกัน
ห้องน้ำบนนะคะ มันจะอยู่ของฝั่งที่เขากางเต็นท์ข้างบน ต้องเดินไปจากเต็นท์ล่างประมาณ 500 เมตร ขึ้นเนินไปแล้วก็เลี้ยวลงไป แล้วมันจะสงบกว่าตรงนี้ แทบจะไม่มีคนใช้เลย เพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างชัน
ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องน้ำชั้นล่างนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำที่เพิ่งสร้างเสร็จ เราจะไปดูกันว่า ห้องน้ำมันจะสะอาดและน่าแค่ไหนตอนนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่มั้ง เดี๋ยวลองเคาะ มีคนอยู่นะครับเดี๋ยวเราให้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปห้องน้ำกัน กูกดแล้วนี่ขั้นตอนนะครับคือ ซูมนี่เขาจะตักน้ำก่อนนะครับ จะเอาถังน้ำในห้องน้ำมาตักน้ำตรงนี้นะครับ พอตักน้ำเสร็จแล้วก็ เอาไปชำระในห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่นี่จะมี2ห้องนะครับแต่ว่าบางทีคนเข้าใจผิดว่ามีห้องเดียวเพราะว่าไออีกห้องนึงมันเป็นแบบผ้าดำปิด อีกห้องนึงเป็นประตูครับ เขาก็เลยคิดว่าเป็นห้องน้ำห้องใหญ่แต่ไม่ใช่นะครับ ห้องน้ำมันมี2ห้องครับ ตรงนี้มันจะมีโคลนอยู่นะครับระวังด้วย นี่ ตามมา เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน นี่นะครับ ห้องน้ำที่นี่ มันจะ ล็อกไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะล็อกไม่ได้แต่ก็ถ้าระแวงว่าจะมีคนมาเปิดหรือเปล่านะครับก็ให้เอาพวกกางเกงนะครับเอามาพาดไว้ตรงนี้ครับกางเกงส่วนกางเกงในก็เอาข้าวไว้ที่ปากครับ จะได้ไม่น่าเกลียด
Yankee Doodle went to town riding on a pony, stuck a feather in his
ฮัลโหลเฮ้ยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย เห็นไหม ห้องน้ำ private มาก ตอนนี้เรากำลังจะไปสำรวจห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง และนี่ก็คือสภาพห้องน้ำนะครับนี่ก็คือมีถังแขวนให้นี่เป็นห้องน้ำแล้วก็พวกไอ เช็ดชู่นะครับก็คือแนะนำว่า เอาเช็ดชู่เปียกมาแล้วก็ถ้าเผื่อ ไม่ควรทิ้งที่นี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นขยะอย่างเนี้ยคือถ้าพาเช็ดชู่เปียกมาแล้วก็ควรจะพาถุงเก็บเช็ดชู่เปียกแล้วก็ เอาไปทิ้งที่เต็นท์ของเราครับเอาไปทิ้งที่บริเวณ จุดทิ้งขยะครับไม่ควรเอามานี่ครับเพราะว่ามันสกปรกเห็นไหมครับมันสกปรกมากเลย ห้องน้ำที่นี่คือสะอาดมากครับคือแบบ ดูดิ เหมาะกับการเลยอะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยว ต้องปล่อยให้เพื่อนผมเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถามว่าห้องน้ำที่นี่สะดวกหรือเปล่า เป็นไงบ้างครับห้องน้ำเป็นไงบ้าง
จริงๆห้องน้ำที่นี่สะอาดค่ะสะอาดกว่าหลายๆที่เลย เพราะว่าเขาแบบเหมือนขุดลักษณะมันน่าจะขุดแบบคล้ายๆขุดหลุมลงไปแล้วก็มีไม้ปิดข้างบนแล้วก็มีตัวโถที่ทำให้เรานั่งสบายขึ้นรู้สึกเหมือนปลดปล่อยแบบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่มันใกล้ชิดกับธรรมชาติคือมัน open air มากแค่นั้นเอง
ประทับใจมากค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เห็น ป่าเขาลำเนาไพรและได้ยินเสียงคนข้างๆ
รู้สึกไม่เหงานะครับ
ไม่เหงาเลย
อันนี้นะคะก็เป็น น้ำเนี่ยมันไหลลงมาจากบ่ออันนี้คือบ่อน้ำหรือน้ำตกอะคะคุณลุง
เป็นตาน้ำ
อ๋อเป็นตาน้ำค่ะไหลลงมาเราก็ใช้น้ำเนี้ยในการดื่มกินแต่เอาไปต้มก่อนเนาะแล้วก็ใช้ในการเข้าห้องน้ำค่ะ